แม่บ้าน YouTube กลับมาแล้วครับ
ถ่ายเลยเหรอ เนี่ย ชอบเป็นอย่างเงี้ย ยังไม่ทันตั้งตัว
ขอเป็น produce อยู่ข้างหลัง
อันนี้เป็นโปรดิวเซอร์เอาตำแหน่งวันนี้มีโปรดิวเซอร์รับเชิญ
เพราะว่าดูรายการ YouTube เขาชอบมีคนส่งอยู่ข้างหลังไงนอกจากตากล้องแล้ว
อ่าเออได้
สวัสดีค่ะ
นี่กมนนะครับทำอะไรครับวันนี้
American Breakfast หรือเปล่านะ
เอ้ยวันนี้ครัวเปลี่ยนนะปกติครัวไม่ใช่ครัวนี้บ้านเราอ่ะ เราอยู่ที่ไหน
เราอยู่ที่ปราณบุรีค่ะ มาทำโปรเจกต์ GoodDayOnTheBeach
อ๋อเอวิวดี
On the beach ค่ะ
โอ้แขกรับเชิญเพียบเลยนะครับ นี่ TGIF นะครับ
วันนี้นะคะมารอรับประทาน breakfast ของพี่อิงนะคะ
อ๋อจริงเหรอเฮ้ยคุณเคยกินฝีมืออิงยัง
เคยกินแล้วตอนนั้นเคยไปกินที่บ้าน ตอนนั้นได้กินซุปมิโซะ
อันนี้ยังไงคนนี้ ตื่นหรือยัง คุณตื่นหรือยัง คุณบอกก่อน
ตื่นแล้วจ้า
คุณตื่นหรือยัง
ตื่นแล้ว
กินอะไรยังอ่ะ
ยังรอมากินของคุณอิง
ได้รอกินฝีมืออิงนะครับกระดอกข้าวพอดีเยอะขนาดนี้ไหม
ไม่เคยนี่คือถือว่าเยอะสุดแล้ว
ตื่นเต้น ตื่นเต้นไหม
ก็ตื่นเต้นนะ
นี่วันนี้คุณต้องตื่น
ก็เลยเลือกของที่แบบไม่ต้องทำเยอะซื้อมาแล้วก็วางวางวางแล้วก็กินเลย ตอนแรกว่าจะทำเป็นพวกขนมปังปิ้งทาแยมพวกอะไรพวกเนี้ย แต่เมื่อวานพี่เตยพูดคำว่า
อ่า
French toast ขึ้นมา
คืออะไรนะครับ French toast
เป็นโทนะคะก็คือขนมปังชุบไข่แล้วก็ไป grill ค่ะ
อ่าเดี๋ยวนี้ French toast เหรอ
ค่ะ
อ๋อก็อยากกินเหรอ
อยากกิน
อ้าวมีอะไรบ้าง
ไข่ค่ะ ไข่เดี๋ยวไปทำ
เอ
French toast กัน จะทำไข่ scrambled egg ด้วย คืออิงอะทำกินบ่อยลง IG บ่อยแล้วคนทักมาตลอดว่าทำยังไง ซึ่งอิงก็บอกว่ามันก็คือแค่ใส่เนยใส่ไข่ แต่ทุกคนก็ยังถามแล้วคือยังไงก็เลยเออวันนี้ก็เลยมีโอกาสได้ทำอาหารเช้าก็เลยทำให้ดู
อ้าว
แล้วก็ตัวสตรอเบอรี่ค่ะเดี๋ยวมาทำเป็นโยเกิร์ตค่ะเอาโยเกิร์ตมาใส่กราโนล่าแล้วก็เป็นสตรอเบอรี่
โอ้ยส่วนโยเกิร์ต แล้วนี่อะไร
เดี๋ยวอันนี้จะมาทำพวก French toast ค่ะ ก็คือทำขนมปังเสร็จปุ๊บเราก็จะใส่พวกกล้วยใส่พวกบลูเบอรี่
เฟน อ่า
แล้วก็โรยน้ำตาลไอซิ่ง อันนี้คือน้ำตาลไอซิ่ง
แล้วอันนี้คืออะไรอ่ะ
เดี๋ยวจะเอาไปย่างค่ะกินกับไข่
ฮะ แล้วอันนี้คืออะไรครับ
ก็นี่เป็นเนื้อสัตว์ไงเราก็จะทำพวกไส้กรอกแฮมเบคอน
อ่า แล้วก็
เหตุ
มีเห็ดผัดก็คือเป็นพวกประเภทย่างเมื่อกี้แหละ เดี๋ยวเอาผัดเนยใส่กับหัวหอม
อันนี้คืออะไรคะคุณอิงต้องเกี่ยว
นี่
อะโวคาโดค่ะ
ด้วยหรือเปล่า เกี่ยวไหม
อะโวคาโดเนี่ยตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าจะทำแต่ว่าพี่พราวชอบกินมาก
อืม
คุณรู้ข้อมูลนี้ได้ไง
ก็เห็นไงก็เราเป็นเพื่อนกัน
ถาม
เราก็เห็นทุกคนว่าเขาคนกินอะไรไลฟ์สไตล์เป็นยังไง
โอ้
พอต้องมาทำให้กินเราก็รู้ว่าเราต้องมีอะไรให้ใครบ้าง
โห
อ่า ดีดีอ้าวแล้วนี่เดี๋ยวแป๊บนึงชอบอันนี้ we are bread and butter คืออะไร
อ่าเป็นขนมปังค่ะ
เกี่ยวกับเมนูไหม
ก็เดี๋ยวมีขนมปังให้
อันนี้เป็นโค้ดคู่รักที่ดีมากเลยนะคะ
We are butter หนูเป็น butter
เป็น bread เหรอขนมปังก้อนกลมไปพอแล้วไม่เอาไม่อยาก
ขนมปังอันปังแม่ขนมปังอันปังแม่
เอาก็คือว่า
โอเคอะโวคาโดเดี๋ยวจะมาทำเป็นสลัดนะคะบ้าง
อ้าวเริ่มเลยครับจะเริ่มจากอะไรก่อนตอนนี้
กำลังคิดอยู่ว่าของร้อนต้องทำทีหลังไหมนะ
เออจริงๆแล้วถ้าแนะนำทำ scramble ทีหลังพวกนี้มันรอได้แป๊บหนึ่ง
ทำสลัดก่อนไหม
ได้สลัด อ้าวล้างผักครับ นี่ ผักที่เลือกใช้คืออะไร
ตอนที่เขาเขียนเขาเขียนว่าเป็นอิตาเลียนสลัดอะเดี๋ยววางไว้ก่อนให้เขาสะเด็ดน้ำ
โอเค อ้าวอาหารอะโวคาโด ไม่เคยมีใครถ่ายรายการอาหารแบบคนทำมันอยู่ข้างหลังนะครับเราอยู่ข้างหลังนี้ และนี่คืออะโวคาโดนะครับอะโวคาโดมันปอกง่ายอย่างนี้เลยเหรอเนี่ย
ก็คืออย่างนี้หั่นอย่างนี้ใช่ปะหั่นครึ่ง
อ่า
แล้วก็หมุนแบบนี้ขึ้นมา
เฮ้ย แค่นี้เหรอ
ใช่ แล้วก็ตรงเม็ดก็คือเอามีดเคาะเข้าไป แล้วก็หมุน
เฮ้ย
เสร็จแล้ว เอาออกมาจากเปลือกค่ะ แล้วเดี๋ยวจะมาหั่นเรียง
คว้าอะโวคาโดออกมา นี่นี่มี trick มี trick นี่มี trick มาแล้วนะครับ มา
นี่
นี่
หนึ่งหน่วยแล้วก็นี่ค่ะ วิธีการหั่นหั่นแบบนี้ค่ะ ว้าว นี่ค่ะ เดี๋ยวไปวางบนสลัด
เออ สวย อันนี้เสร็จแล้วเหรออย่างแรก
ใช่ค่ะ แค่เอาวางเฉยๆแล้วก็เดี๋ยวเรามีน้ำสลัดให้สาวๆ
เยี่ยมเลย ไปไหนอันนี้
จัดมาอะโวคาโดค่ะ
เรียบร้อย สวยเลย เสร็จแล้วเหรอหนึ่งจานที่หนึ่ง
โรยพริกไทยหน่อย
เยี่ยมไปเลย นี่สลัดอะโวคาโดนะครับ ว้าว
ทำ French toast ก่อนหรือว่าทำไส้กรอกก่อน
ทำไส้กรอกก่อน
เดี๋ยวเราก็จะเริ่มจากทอดพวกผักก่อนหรือยัง
ได้เลยย่างผักก่อนได้เอ่อตับมาตอนนี้เราลงเนยไปแล้วนะครับ เพราะว่าไม่เคยรอนะครับ คุณรายการอาหารรอหน่อยสิ
นี่ค่ะเธอค่ะ
อ้าวไม่เป็นไรหรอก ก็ต้องเดือนก็ต้องลงเนยอยู่แล้วแหละ
จะเริ่มจาก
ไปครับ นี่
มันไม่ชูชาติ นี่เริ่มชูชาแล้วใส่มะเขือเทศกัน
ได้เลยครับอะแล้วไงต่อ
มะเขือเทศลงไป
สวยงาม เฮ้ย ชูแล้ว ชูชูแต่เราอยู่ริมทะเลนะ มันก็สู้ๆอยู่แล้วเปล่า
ชูมันสู
เฮ้ยเฮ้ยโรนัลโดเหรอในโรนัลโดนี้
้ สู้อย่างนี้
ใส่พริกไทยค่ะ โอเค
โอ้ยน่ากินเลยอะแล้วก็ใส่เกลือนิดหน่อย
เออน่ากินมาก
หน่อไม้ฝรั่งได้แล้วค่ะ
หน่อไม้ฝรั่งได้แล้วเหรอ
ใช่
อืมเห็นไหมอุ้ย
ไม่เป็นไรค่ะ
โถน้อง อ้าว ได้ผักของแต่ละจานแล้วนะครับ นี่งามงดนะ
ต่อมา
ต่อไปครับ
เนยลงไปนะคะ
ไม่ใส่เลย
ระวังเนยละลายไหม้นะคะ
เอาไปเอาไปแล้วไม่รู้อีกแล้วว่าโอ้โห
ไปหอม ทำอาหารบางทีมันรอไม่ได้
โอเคทำอาหารมาเคล็ดลับแม่บ้าน YouTube นะครับทำอาหารนะครับ รอไม่ได้นะครับ
ใส่เห็ดเลยค่ะ
แต่เห็นนะครับ อันนี้เราจะพร้อมกันไหมเราจะคิวได้ไหม
ไม่พร้อม เพราะว่ามันมีอันที่อิงยังไม่ได้หั่น
เราจะคิวนี่เออถ่ายมุมนี้กันเอ้ยมุมนี้เท่อยากขยับมุมจากมุมนี้เท่ดี มุมเห็ดกำลังกิ้งมาแบบหนังสามร้อยฮอฮีฮีฮอฮีฮีฮอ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 
เดี๋ยวทำที่เป็นชุบ French toast อะค่ะ
โอเค ดูมีความสุขนะทางเนี้ย ไปไหนละ
อันนี้ไปเต้นจริงๆค่ะ
พีดีนำเต้นเหรอ
พี่ที่ขอไปเต้นแป๊บนึงก่อน
ไปเต้นเลย ระหว่างนี้เดี๋ยวจะให้ดูว่าภาพของการเต้นนี่คือ final ของเขานะครับ นี่นี่คือภาพ final วิดีโอโอ้โหเต้นกันจะได้ครับ
อุ้ยไข่สดมากดูดิ มันมีความแบบไข่ขาวเกาะตัวอยู่นี่คือเรียกว่าไข่สด ถ้าตอกออกมาแล้วเหลวๆ แล้วนั่นแสดงว่าไข่เริ่มนานแล้ว ปกติแล้วเนี่ยเขาใช้ประมาณ3ฟอง คือ French toast ไปดูสูตรมา YouTube หลายที่มาก คือมันแล้วแต่ว่าใครจะเอาความเข้มข้นน้อยความเข้มข้นมากทีนี้อิงก็เลยคิดว่าจากที่ดูมาทั้งหมดอิงจะใช้ไข่2ฟองกับไข่ขาวอีก1ฟอง
เอออ่า โอเคสำคัญที่ใช้แต่ไข่ขาว
ใช้ไข่แดงไป2ฟองค่ะแล้วก็ไข่ขาวอีก1 ฟอง
และไข่ขาวหนึ่งฟอง เฮ้ยเดี๋ยวนี้แป๊บนะ เฮ้ย เดี๋ยวนี้โปรเหรอ
ค่ะ
เอ้ย เดี๋ยวนี้โปรโห
โอเค ต่อมาเราจะใส่นมเข้าไปค่ะ
ครับผม อ๋อนมมารออยู่นานแล้วนะ สวยงามครับ นี่
แค่นี้ก่อน
เมื่อไข่กับนมมาเจอกัน นี่คือโลกของไข่กับนมเอาไปดิเอาไปไปเอาไปครับไปนะครับ
เห็นไหมบอกแล้วว่าเห็ดอะน้ำมันจะออกมา
โอ
แล้วก็เนี่ยเราก็จะเคี่ยวอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆจนให้มันแบบว่าแห้ง
้
ตื่นเต้นเหมือนกันนะ ไม่ค่อยแบบได้ทำอาหารให้คนอื่นกินปกติทำแต่พี่โค้ก
ไม่เป็นไรเนี่ยทำให้คนอื่นกินสนุกกระตายรู้เปล่าว่าความสุขของการทำอาหารคืออะไร คือการทำแล้วให้คนกินเขากินแล้วเขาเอามีความสุขเพราะว่านี่แหละคือความสุขที่สุดของการทำอาหาร
แต่ไม่พี่โค้ดไม่เห็นทำให้อิงกินเลยใครอยากเห็นพี่โค้ดทำให้อิงกินโหวตมาหนึ่ง
ทำ ไม่เอาครับไม่เอาไม่เอาไม่เอาครับ รายการนี้เป็นรายการแม่บ้าน YouTube
พ่อบ้าน YouTube เสร็จปุ๊บก็เดี๋ยวปล่อยให้มันแห้งนะคะ หลังจากนี้เราจะเอาเกลือ แล้วก็จะเอาน้ำตาลกลับไปปรุงอันนั้นกัน
อะไปครับ action ครับ
เขาบอกให้ใช้ประมาณหนึ่งช้อนชา แล้วก็ใส่ไปนิดนึง ให้ตามความรู้สึกเรา
ทำความรู้สึกเรา
น้ำตาลหนึ่งช้อนโต๊ะ
ช้าๆเทช้าๆนะน้ำตาลนี่อันตรายมาก โอเค สวยงาม
next next คือต่อไปก็คือขนมปังค่ะ
นะขนมปังที่ใช้เป็นอะไรนะครับ
ขนมปังธรรมดา แต่จริงๆเขาบอก French toast เนี่ยเวลาทำอ่ะ ให้ใช้ขนมปังแบบหนาพิเศษ แต่ว่าเราหาไม่เจอเราเจอแต่ขนมปังธรรมดา ลงไปจุ่ม
อู้ลมมาแล้วจุ่มอย่างนี้เลยเหรอ
ค่ะ
คุณอย่าเรียกคุณจุ่มได้ไหมคุณเรียกคุณกระแทกขนมปังลงไปในไข่ได้ไหม
ก็นี่พลิกอีกด้านหนึ่งให้มันดูดเข้าไป
มันจะเผ็ดเอานะพริกเนี่ยอีกด้านหนึ่งเนี่ย ด้านหนึ่งไข่ด้านพริกเนี่ย
โอ้ โอ
มันจะเผ็ดเอานะ
้ ตลกจังเลยนะ นี่ให้มันชุ่มๆอย่างนี้
ครับผมอะไรไงต่อ
จริงๆแล้วก็ต้องลงไปทอดเลย
ระหว่างนี้ขอไปดูเห็ดให้ก่อนนะได้เลยแหละอันเนี้ย
ได้แล้วแหละ เนี่ยสีกำลังดีเลย
อ่าแล้วไงอ่าไปขึ้นเลย
แอบชิมก่อนได้ไหม
ได้สิ
จะเสิร์ฟเห็ดนะคะ อยู่ข้างกันเลย
นี่
ไฟก่อน
เรียบร้อย นี่ อันนี้ของตากล้องนะครับ อันนี้ของทุกคนที่เหลือ ต่อไปทำอะไรครับ
ทอดเนื้อสัตว์อุ้ยหรือทำไข่ก่อนที่ได้กระทะไม่เลย
ทำไข่ก่อนแล้วกัน นี่สงครามไข่เหมือนกันนะมือนี้ เรียบร้อย ต้องปรุงอะไรก่อนไหมอันนี้
เห็นเคยเห็นเขาใส่นมตรงเอ๊ะใส่นมลงไปแล้วค่ะ
อ่ะต่อไป
แล้วก็ปรุงด้วยเกลือนิดนึง
ไปปรุงด้วยเกลือหน่อยนึงได้แล้วคราวนี้อะไรครับ
แค่ให้มีรสชาติและพริกไทยนิดนึงค่ะ
ไปเลย
ไฟต้องเบาหน่อยนะคะไม่งั้นเดี๋ยวไข่สุกนะคะ
เบาหน่อยเบาหน่อย
หน่อยนะคะ
หลังจากคนอยู่นานนะครับ ตอนนี้ไข่ก็ scrambled egg เป็นรูปเป็นร่างแล้วไปนี่แค่มีไข่ทุกอย่างก็ดี อ้าว ต่อไปทอดครับ
การทอดไส้กรอกก่อนนะคะ
อ๋อนี่เพิ่มรอบเหรอ
เอาแฮมลงไปด้วย
เอาแฮมลงไปคลุกแล้ว อ้าวเสิร์ฟหนึ่งชิ้น เสิร์ฟหนึ่งชิ้นเอาสองชิ้นเลยเหรอ
คนละสอง
เจอตรงนี้ นี่นี่รู้มุมแล้วตัวมาไส้กรอกมันไม่มีคิวเลย
คิว
คิวไส้กรอกอ้าวโอเคไปเบคอนครับ นี่วางเรียงสวยมาก
Oh my gosh Oh
ไหนอะ skill ทนน้ำมันอยู่ไหน
ไม่มีละ หายไปละ
skill ทนน้ำมันที่พูดตั้งแต่ต้นตรงนี้ นี่นัดกันแล้วก็มา นี่โอ้โหเต็มชามแล้วครับ นี่คือสงครามการต่อสู้ระหว่างมนุษย์คนหนึ่งกับเบคอนนะครับ สงครามนี้ไม่รู้จะจบยังไงนะครับจบได้แค่มนุษย์หนีนี่คือเทคนิคของบ้าน YouTube นะครับ คือการเช็ดจานนะครับเอาไป
นี่ครับ
เสิร์ฟหน่อย
ครบทุกคนเลย
อันนี้เราชื่อเมนูว่าอะไรครับผม
American Breakfast ได้ไหม
เป็นไออาจจะเรียกว่า IG Breakfast
IG Breakfast
ทำไมอ่ะ พี่เขาเตรียมอะโวคาโดให้คุณพราว
เขารู้ว่าคุณชอบไง
จริงเหรอ ใช่
โอ้โห
อ่าได้ขอบคุณนะคะ
เป็นไงบ้างเดี๋ยวห้าคนแล้วเป็นไงบ้าง
ตื่นเต้น
กินแค่นั้น
ให้ลองชิมก่อน
เออ
ว่ารสชาติเป็นยังไง
นี่แหละชีวิตแม่ครัว ต่อไปครับ
French toast ค่ะ
French toast น้ำมัน
นิดหน่อยแค่ให้มันทั่วกระทะแล้วเดี๋ยวเราจะเอาออก
เอาอะไรออก
น้ำมันออก
อ๋อทำไมต้องน้ำมันออกอ่ะ
เหมือนเท่าที่เขาดูเหมือนเขาใช้แค่สเปรย์ฉีดๆเองอะ
เอ้ย คุณ trick เยอะเหรออ่าดีเทคนิคนี้เทคนิคที่ดีนะครับ นี่ทั่วๆกันไม่
ไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่านะ อันนี้คือการทำครั้งแรก
ไม่เป็นไรมั่วเอา ตอนนี้ French toast ดู French แล้วนะครับ นี่ดู French French แล้ว
แผ่นที่หนึ่งค่ะ
นี่ จริง ๆ แล้วมันทำง่ายเหมือนกันนะมือเนี้ย
ใช่ ไม่ได้ยาก
เยอะหน่อยทำง่ายมากเลย
จำนวนคนแหละ จริงๆแล้วมันไม่ได้ยากขนาดนั้น
ใช่ใช่ใช่แต่หน้าตาน่ากินมาก เหมาะกับเป็น breakfast
เกิดมายังไม่เคยกิน
ปิด
French toast เลยงง
เอ้า แล้วทำได้ยังไงเกิดไม่เคยกิน
ไม่รู้ก็ไปดูมา
อ๋อโอเคโอเคโอเค อ้าว French toast เสร็จแล้วนะครับ อะไรอ่ะ
บลูเบอร์รี่ไง
เอ้ย น่ารัก แค่คุณใส่เบอร์รี่ลงไปในทุกจานนะครับ จานอาหารเช้าคุณก็จะเติมเต็ม นี่คือคนใหม่นะครับแห่งวงการนะครับสวีทเบย์นะครับน้องซอเบย์
แค่นี้พอ
อ่า จริง ๆ แล้วต้องต้องวางแล้วก็ต้องโรยอีกทีนะสวีทเบย์มาสวีทเบย์โรยอีกทีหนึ่งมาโชว์สวีทเบย์หน่อยเอ๊สวีทเบย์
เสร็จเรียบร้อย
ยอดเยี่ยมสวีทเบย์
ทาคู่กับน้ำผึ้งค่ะ
บายครับสวีทเบย์นี่บาย
French toast ค่ะ
บายสวีทเบย์อันนี้คือต้องได้สูตรจากคนนี้นะครับ
เป็น request จาก
นี่คนนี้เขาบอกสูตรมา
กลับไปทำที่บ้านนะคะ ถ้ามีแบบกลิ่นวานิลานิดนึง แล้วก็แบบใส่เข้าไปในไข่ก่อนที่จะชุบขนมปังก็คือจะหอมกว่านี้จะแบบ
เออ
มันจะ
สุดยอด อันนี้ครั้งแรกอาจจะไม่อร่อยนะครับ แต่ว่าได้ภาพนะครับมานี่คุณนายเป็นไงบ้างรสชาติ
เห็นอร่อยมากค่ะ
เห็ดเชื่อนะครับ หมดนะครับ
หมดแล้วอ่ะ
นี่คือจะหมดแล้วอ่ะ
ผมดูถูกคุณไป ผมดูถูกคุณไป พาเป็นไงบ้าง
อร่อยจะหมดแล้วปกติไม่ค่อยกินอาหารเช้า
เจ๋งไปเลยทางนี้เป็นไงทางนี้เป็นไง
ดีมากเลยค่ะ
อะโวคาโดอะโวคาโด
เราชอบอะโวคาโดมาก
นี่
อือหือ
เฮ้ยอาจจะดูถูกพลังในการกินของแต่ละคนมากเกินไปโดยเฉพาะทางนี้หลิน
เออ ฮะ ใช่ฉันเห็น
บ้าเหลือเท่าคนอื่นนะ
แปลว่าได้อยู่นะ
รสมือแม่บ้านญี่ปุ่นดีมาก
ขอไปจอยที่คอนโดด้วยนะคะ
ได้เลยมาเลย
จะไปบุกครัวน้อง
เปิดบ้านเสมอคอนโด อยากกินอะไรคือ list ไว้เลยนะ เตรียมนี่คุณกำลังเตรียมสุดท้ายเหรออะไรอ่ะเนี้ย
โยเกิร์ตของหวานอะไร
นี่แหละคือไหนทุกคนช่วยบอกพี่หน่อยว่า อันนี้เขาเรียกว่าง่ายๆหรือเปล่าทำ breakfast ให้ทุกคนกินพี่คิดในใจคือทอดของปิ้งขนมปัง จบนี่ง่ายๆของเขาอันนี้ง่ายๆอะไรต่อครับอันนี้ เอาง่าย ๆต่อไปนะครับ ง่ายๆอ่ะง่ายๆนะครับ
ขนมปังอันนี้ไม่ได้ทำเองแต่ซื้อมา
แต่ว่า
เตรียมไว้
ควรเอ่อควร
อ้าวเหรอ
อีกควรทำแบบนี้เยอะๆบ้างแล้วก็อันนี้นะครับ
มีโยเกิร์ตนะคะทุกคน
นี่เดี๋ยวนะ ไม่ตรงกับที่คุยกันเลยนะ
เงาก็ที่
ไหนบอกง่ายๆไง
แกะแกะแล้วก็วางไง อันเนี้ย
มันไม่แก่เลย
อันเนี้ยไม่ต้องทำ แกะแล้วก็วางไง
สุดยอด
มันอ้าวปิดท้ายด้วย
ผลไม้รวมค่ะ
ผลไม้ง่าย ๆนะครับ
เป็นไงบ้างอะ
เธอมันดีมากเลยอะเรารู้สึกว่ามันเป็นอาหารสุขภาพที่สีสันครบอะแล้วมันมันถูกต้อง มันดูน่ารัก ดูถ่ายรูปดี แล้วอร่อยด้วย
อร่อยเหรอพี่ฟาง
อร่อยนี่ดูยายฟังกินดิ
เห็ดอร่อยมากหมดแล้วอ่ะ
ทุกคนมาที่คอนโดอ่ะ คือทุกคนต้องแบบอิงผัดเผ็ดให้หน่อยอย่างเงี้ยตลอดเลย
แล้วทำไมเองไม่ผัดอีก
หมดแล้ว
อันนี้คุณได้กันใส่ชุดปะเนี่ยสองคนเนี้ย
ใช่
มุ้งมิ้งมากเลย
ยกยก
เออว่ะ
เออ
ระดับ ยกระดับเขาเรียกว่ามาตรฐานของแม่บ้านนะคะคนต่อไปที่ต้องเหงื่อตกก็คือพี่อาร์ต
อ่า อ่า
อ่า
เชื่อพี่แกะกล่องจัดจานหอเชื่อพี่
เดี๋ยวรอดูค่ะ รอดูว่า
แต่ ได้อยู่แล้ว
นี่นี่คือการแกะกล่องจัดจาน
สิ่งที่ทำอย่างเงี้ย คุณว่านไฉทำแบบนี้
นี
นี่ คุณว่าน่ไฉทำอาหารแบบนี้แบบนี้เนี่ยอย่างเงี้ย อืม
ฉายนี่
คุณฉายทำ
พี่อายแต่ว่าก่อนอิงแต่งงานอ่ะ คุณโค้ดก็ทำแบบนี้เหมือนกัน
เอา
หลังแต่งงานปุ๊บก็คือ อ้าว
เอา
แม่บ้าน YouTube อยู่ดีก็ อ้าวงงเลย
เอา เขาหลอกเราเหรอ คุณหลอก
ใช่เขา บอกเราเราปั่นแต่ง
เขา
ไม่เมื่อก่อนเราชอบทำแต่พอเขาทำเสร็จแล้วทุกว่าเราสลับหน้าที่ดีกว่า
อ้าว เพราะฉะนั้นทุกคนฟังไว้นะคะ อย่าเริ่มทำเพราะถ้าเริ่มทำแล้วคุณต้องเป็นคนทำตลอดไป
ได้ครับ แต่มื้อหลักๆยังทำให้อยู่เสมอ
อ่า
อ่า ดีใจไหมที่ทำให้เพื่อนๆกิน
ดีค่ะ ไม่เคยทำให้คนเยอะขนาดนี้เลยอะนี่คือครั้งแรก
พี่ๆน้องๆกิน ขอบคุณแขกรับเชิญหน่อยเลยคุณแขกไม่
ขอบคุณค่ะ เย้
ขอบคุณมากค่ะ
ตบมือเป็นรายการทีวีเลยปะ
เออชอบชอบชอบ
เธอฉันขอบคุณมากกว่าเพราะว่าได้ฝากท้องกับเธอในมื้อมื้อเที่ยงนี้
อ่าอ้าวไปแล้วนะบ๊ายบายหน่อยอิงบ๊ายบาย
บายบาย
นี่เดี๋ยวนะ อันนี้ของคนไทยนะครับ <laughs> เหลือแค่นี้
เหลือแค่นี้
พี่ฟังเอาไหม
อุ้ยให้ด้วยเหรอ
เอ็นดูอ่ะ
ให้เอาไป
อุ้ยไม่เอาหรอกเขาตั้งใจทำให้คอร์สไม่เอาเราไม่อยากแลกแย่งความรัก
เอามาเอามาเอามาเอ๊ะ
อือหือกลิ่นความรักมันแบบอบอวยมาก
เอ้ย เอาไป
ว้า
เลยอะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เก่งมากเก่งมาก